บทที่ 10 วิธีการเจริญสติที่ถูกต้อง เพื่อให้ได้มรรคผล
วิธีการเจริญสติที่ถูกต้องเพื่อให้ได้มรรคผล ต้องปฏิบัติอย่างไรคะ
พวกเรามักถูกสอนว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อได้มรรคผลนั้น ต้องอาศัยการสะสมบารมีมาเนิ่นนาน ถ้าไม่มีบารมีก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ผ่านท้อแท้ใจ คิดว่าทางนี้ยังไกลนัก ค่อยๆเดินไปก็แล้วกัน เพราะขืนรีบเร่งเกินไปจะเหนื่อยตายเสียกลางทาง ในความเป็นจริงแล้ว จุดเริ่มต้นของมรรคผลนั้นหายากจริง ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงเปิดเผยไว้ เราไม่มีทางหาพบได้เลย แต่เมื่อหาพบและลงมือทำแล้ว มรรคผลไม่ใช่สิ่งเหลือวิสัยที่เราจะทำได้โดยเร็ว จุดตั้งต้นของมรรคผลอยู่ที่ไหน ขอเรียนว่า อยู่ที่ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงการเจริญสติ หากเจริญสติถูกต้องแล้ว พระพุทธเจ้าท่านรับประกันว่า จะได้ผลโดยเร็ว บางคนก็7 ปี บางคนก็7 เดือน บางคนก็7 วัน การปฏิบัติธรรมหรือการเจริญสติ ไม่ใช่การก้าวเดินไปทีละขั้น เพราะมันไม่มีขั้นอะไรหรอก มีแต่ว่า 1. เจริญสติถูกต้องอยู่ หรือ 2. เผลอสติไปแล้ว มีอยู่เท่านี้จริงๆ ถ้าเจริญสติถูกต้อง ก็จัดว่าเดินอยู่ในทาง หรืออยู่ในมรรคที่จะก้าวไปสู่ผลคือความพ้นทุกข์ เจริญสติทุกวัน ก็คือเข้าใกล้มรรคผลไปทีละน้อย เจริญสติต่อเนื่องมากที่สุด ก็คือการออกวิ่งไปในทางที่ไม่ไกลเกินไปนัก แต่ถ้าเผลอสติ ก็เหมือนเดินออกนอกทาง หรือกลับหลังหันออกจากผลที่ต้องการ การเจริญสติเป็นเรื่องที่ไม่ลำบากเหลือวิสัย หรือต้องทุกข์ทรมานใดๆ แต่ก็ไม่สบายแบบตามใจกิเลส มันมีแต่ทางสายกลาง คือการรู้สภาพธรรมที่กำลังปรากฏ ด้วยความเป็นกลางเรื่อยไปเท่านั้น อย่างไรก็ตาม การรู้เป็นสิ่งที่ต้องภาคเพียรเรื่อยไป ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เห็นไหมครับว่า ท่านสอนธรรมตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว ดังนั้น ถ้าเจริญสติถูกวิธีแล้ว ก็เหลืออย่างเดียว คือเพียรทำให้มาก เจริญให้มาก อันเป็นกิจของมรรคสัจ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนไว้ตรงๆแบบไม่ต้องตีความอีกเช่นกัน 25 มิถุนายน 2542